ค่ะ สวัสดีค่ะ ชาว YouTube แล้วก็ชาวสยามโซนทุกคนนะคะ ก็หลังจากที่ห่างหายไปนานนะ ช่วงนี้เกดสอบก็สอบเสร็จเมื่อวานนะคะ ช่วงนี้ก็หยุดยาวเลยนะคะ หยุดประมาณ 11 วันนะ เกดก็จะมาถ่าย favorite ให้ดูกันนะคะ อาจจะมีคนถามว่า เนี่ยเตรียมตัวสอบยังไง ก็คือ trick ของเกดเลยนะ ก็คือว่าเกดเดี๋ยวจะตั้งใจเรียนในห้องที่สุด ก็เพราะว่าถ้าเกิดว่าขืนแบบถ้าเราเรียนในห้องไม่รู้เรื่องเนี่ยเราอ่านทีหลังเนี่ยมันก็ไม่มีผลอะไรเนาะใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราเนี่ยตั้งใจเรียนในห้องเนี่ย ถึงเราจะทบทวนนิดนิดหน่อยแล้วก็เข้าใจแล้วนะ บางวิชาเนี่ยบอกตามตรงเลยว่าไม่อ่านหนังสือเลยนะมาอ่านอีกทีเนี่ย ก่อนสอบ1 วันนะเผลอๆนี่อ่านหน้าห้องสอบด้วยซ้ำนะคะ ก็คือ แต่ว่าก็ไม่เคยตกผลการเรียนรู้นะ ก็คือไม่เคยตกครึ่ง แต่ว่าตกจุดอะไรเงี้ยก็มีบ้างพวก ฟิสิกส์ชีวะอะไรอย่างเงี้ยเคมีอะไรอย่างเงี้ยที่แต่ว่าที่เหลือก็ไม่ตกก็คะแนนก็ อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะคะ ก็สรุปก็คือตั้งใจเรียนแหละดีที่สุดนะคะ โอเคจบไปกับเรื่องเรียนนะ มาเรื่องของเราดีกว่านะคะ favorite ในเดือนที่แล้วนะคะ ก็เกดจะมาบอกว่าชอบอะไรกันบ้างนะคะ โอเค ตัวแรกเลยนะคะ อันนี้เป็นโลชั่นทาตัวนะที่เกดปลื้มมากๆเลยนะคะ จะหมดแล้วด้วย อันนี้นะคะมีชื่อว่าWhitening Body Lotion Coenzyme Q10 นะคะ อันนี้เป็น ของBeauty Buffet นะ ก็จะ ดังในสยามโซนมานานแล้วแหละนะคะ แต่ว่าเกดเพิ่งมาใช้นะคะ ก็คือ กลิ่นมันหอมมากนะคะ คือแบบน่ากินสุดๆไปเลย ตอนนั้นเกดไป ลองเล่นที่ร้านแล้วก็แบบติดใจมากแล้วก็เลยซื้อมาเลยนะคะ ก็พอลองใช้ดู มันก็ให้ความชุ่มชื้นดีนะคะ คือเกดเป็นคนที่ สภาพผิวหน้ามัน แต่ว่าเป็นคนที่ผิวกายเนี่ยค่อนข้างจะแห้งนะ ก็ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นโลชั่นที่บางเบา แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นดีมากๆเลย ค่ะที่สำคัญในกลิ่นหอมด้วยนะ เกดทาก่อนนอน ตื่นเช้ามาเนี่ยกลิ่นยังอยู่เลยนะคะ ก็แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะไม่ช่วยเรื่องความขาวนะ จะช่วยเรื่องความชุ่มชื้นอย่างเดียวนะคะ ถ้าบอกว่า อันนี้เนี่ยถ้าเกิด สมัครสมาชิกเนี่ยจะได้ลด 5% นะคะ ก็ได้ลดไป เดี๋ยวหมดแล้วจะไปซื้ออีกนะคะ จบไปกับbody lotion ตัวนี้ ต่อมาจะเป็น เรื่องของเครื่องสำอางกันบ้างนะ โอเค อันนี้เป็นแป้งเอาตัวนี้ก่อนตัวแรกเลย อันนี้เนี่ยจะเป็นแป้งของนาทีนะคะ จะเป็นแป้งผสมรองพื้น จะเป็นผสม BB ครีมนะ อันนี้เนี่ยเกดใช้มานานและแต่อันนี้กระปุกใหม่นะคะถ้าใครเคยเห็นคลิปวิดีโอแรกนะที่เกดทำคลิปแต่งหน้าในห้องนะคะก็จะเห็นเกดใช้ตัวนี้นะโอเค ก็คืออันนี้เนี่ยเกดไปดูตามหญิงแย้นะเห็นหญิงแย้เขาใช้นะคะก็เลยแบบซื้อมาอีกกระปุกหนึ่งแล้วก็ใช้แล้วมันก็โอเค แล้วก็กลิ่นมันก็ หอมหอม หอมหรือเปล่า ไม่รู้อ่ะ <laughs> อาจจะหอมนะคะก็กลิ่นมันก็โอเค ก็คือมันก็ช่วยควบคุมความมันระดับหนึ่งนะคะแล้วก็ทำให้หน้าไม่หมองระหว่างวัน โอเคปลื้มมากตัวนี้ใช้มาประมาณ เดือนกว่าๆนะเหลือประมาณครึ่งกระปุกโอเคเดี๋ยวจะไปซื้อใหม่ โอเคแล้วตัวนี้ล่ะตัวนี้มีชื่อว่า Johnson Body Care Natural White นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วย ปกป้องนะคะรังสี UV นะคะระดับหนึ่ง ก็จะผสมกับตัวนี้ทาก็จะให้ความเป๊ะนะคะ สำหรับเวลาทาไปโรงเรียนหรือว่าไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ผสมกันมันจะทำให้ไม่ดูหลอกตาแบบคือดูไม่รู้ว่าเราแต่งหน้านะคะก็จะดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ระหว่างวันก็จะไม่มีการเติมหน้าเลยเกดจะพกกระดาษซับมันนะคะอย่างเดียว นะ ก็คือแบบเป๊ะตั้งแต่เช้าจนเย็นเลยนะคะระหว่างวันไม่ซับหน้าโอเค จบไปนะคะสองตัวนี้หาซื้อได้ที่ 7-Eleven นะคะแล้วก็วัตสันทุกสาขาส่วนตัวนี้เนี่ยจะมีกระปุกใหญ่ด้วยนะคะประมาณ30 กว่าบาทนะ ที่วัตสันแล้วก็บูธนะคะโอเคจบไป แล้วก็สกินแคร์นะคะช่วงนี้เกดใช้สกินแคร์อยู่ตัวเดียวนะก็คือตัวนี้เลยค่ะ เป็น KA White Night Serum นะคะ ก็ ขอบอกก่อนว่าตัวนี้เนี่ยมันผสมน้ำหอมนะถ้าใครไม่ชอบน้ำหอมเนี่ยหรือว่าแพ้น้ำหอมก็สามารถข้ามตัวนี้ไปได้เลยนะตัวนี้เนี่ยมันก็ไม่ช่วยเรื่องความขาวเหมือนกันแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยอากาศมันจะเปลี่ยนแปลงบ่อยนะก็เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวก็ฝนตกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือ ผิวหน้ามันก็จะงองแงอะไรอย่างเงี้ยเนาะสิวก็จะเริ่มขึ้นบ้างหน้าลอกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งหน้าลอกนี่เป็นอะไรที่แย่มากที่ลงยิ่งทาแป้งนี่ยิ่งเห็นเลยว่าลอกเลยคือแบบ น่าเกลียดสุดๆนะคะ ก็เลยกลับมาใช้ตัวนี้อีกครั้งหนึ่งซึ่งตัวนี้เนี่ย มันให้ความชุ่มชื้นที่ดีมากๆเลยนะคะเกดเช้าทั้งเช้าและเย็นเลยก็คือหลังอาบน้ำแล้วก็ก่อนนอน นะคะก็จะใช้แต่ว่าตอนเช้าเนี่ยเกดก็จะใช้ปริมาณน้อยกว่าช่วงก่อนนอนนะคะเพราะว่าต้องแต่งหน้า ไม่งั้นมันจะทำให้หน้าเหนียวเหนอะหนะนะคะ ตัวนี้หาซื้อได้ที่ 7-Eleven นะคะ ราคาถูกด้วยที่สำคัญเหมาะกับวัยรุ่นนะคะ ที่สำคัญกลิ่นหอมด้วย โอเค ต่อมานะคะ อันนี้เป็นโคโลนนะคะของ Eversense นะคะ เป็นกลิ่น Chic Moist Cologne นะคะ อันนี้กลิ่นมันหอมมากเกดใช้มาน่าจะขวดที่ 3-4 แล้วนะคะ ก็อันนี้ซื้อเองนะ อันนี้ไม่รู้กำลังอยู่ในช่วงแจกสแตมป์อยู่เปล่านะคะ แต่ว่าไอเนี้ยที่เกดซื้อมาเนี่ย มันแถมสแตมป์ด้วยนะก็เลยโดนมานะคะ ก็คือกลิ่นมันหอมด้วยแหละใช้แค่สองฉีดเองฉีดแบบจึ๊บจึ๊บอย่างนี้นะคะ เกดก็จะฉีดที่คอนะคะให้แบบ ให้กับเส้นชีพจรนะกลิ่นจะได้ติดทนนานอะไรอย่างนี้ คือกลิ่นมันหอมมากแบบ หอมแบบกลิ่นเหมือนดอกไม้เลยนะคะ ก็อยากให้ไปลองใช้กันดูนะคะ ที่สำคัญกลิ่นติดทนแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ โอเค ส่วน สกินแคร์ตัวอื่นที่เกดชอบนะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับปากก็จะเป็นลิปมันนะคะ เป็นของ Boots นะคะ เห็นไหม Boots Lip Care นะคะ ก็คือมันเป็นลิปมันกลิ่นสตรอเบอรี่นะคะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ ก็คือมันจะเป็นลิปมันสีชมพูกลิ่นสตรอเบอรี่ ก็มันก็ให้ความชุ่มชื้นดีนะคะ เกดก็ ใช้ทา ก่อนนอนสลับกับวัสลีนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ให้ความชุ่มชื้นดีตื่นมาปากก็นิ่มโอเคค่ะที่สำคัญราคาไม่แพงด้วย ตอนนั้นเกดซื้อมา70 กว่าบาทเองมั้งที่วสันต์ไม่รู้ว่าตอนนี้ราคาเท่าไหร่เอ้ยไม่ใช่ที่บูธสิเนาะลิปมันบูธก็ต้องเป็นของบูธสินะคะซื้อมาประมาณ70 กว่าบาท นานแล้วแหละยังใช้ไม่ค่อยจะหมดเลยนะคะ โอเค ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ8 นาทีแล้ว เป็นมาร์คของวสันต์นะคะ อันนี้จะออก packaging มาใหม่เนาะ แล้วก็มีสูตรใหม่เพิ่มเข้ามาด้วยนะ อันนี้เกดก็ไปลองใช้ดู ซึ่งกลิ่นมันคล้ายๆกับ ตัว Beauty Diary เลยนะคะ ไม่รู้ว่าลอกกันมาหรือเปล่า โอเคนะคะ ก็คือว่ามันจะช่วย relax นะคะวันไหนที่เกดแบบเรียนเหนื่อยอะไรเงี้ย เกดก็จะมาร์กหน้าด้วยตัวนี้นะคะกลิ่นมันก็จะออกแนวแบบผ่อนคลายอะไรอย่างนี้ นะคะ ก็จะช่วยให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ทำให้หน้ากระจ่างใสด้วยนะคะถ้าช่วงไหนจัดโปรเกดก็จะซื้อมาเยอะๆนะคะ ไอ้ก็จะหมดแล้วแล้วก็จะไปซื้อมาอีกนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยมันมีสูตรลาเวนเดอร์นะเดี๋ยวเกดจะมาลองใช้นะคะ ก็ได้ผลยังไงก็จะมาบอกกัน โอเค หมดไปแล้วนะคะกับ favorite นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy นะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากชมคลิปอะไรเนี่ยก็ บอกมาที่ comment section ด้านล่างนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับปิดเทอมในช่วงตุลาคมนะคะ แต่ว่าเกดเรียนพิเศษอีกแล้วนะคะ หยุดแค่ 11 วันเองนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วก็ขอให้ enjoy กับคลิปนี้ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า บ๊ายบายค่ะ